สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า เช้าอีกวันครับมื้อนี้ก็ อยู่บ้านพ่อเฒ่าครับ มื้อนี้เช้าสายๆโอ้ อากาศดีครับพี่น้อง ไปสิพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศบ้านพ่อเฒ่าแอดมานาเป็นจังได
การกิน
อ่ะเปิดฉากมาก็จะเจอ อ่ะอันนี้น้องเมียครับเสื้อไหนก็
ก็มีแฟนข้ามครับ
ทวีจันทร์คำ
อืม
เอ่อ อาชีพเป็นหยังซุมื้อนี่
อาเซียก็เศร้าหน้าอายแล้ว โอ้ใช่มาใช่หรอก
ชาวนาบ่
อืมคนดูให้คนจน
เอ้าเป็นชาวนาบ่เนี่ย
ดูใส่คนจนใส่คนรวย
บ่ชาวนาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อชาวนานี่
แต่วนไปยังก็เฮ็ดให้เนี่ยบ่ให้มันไข่มันเอาให้มันน่าเอาเขาสนาม
ก่อนก่อนสิ ก่อนที่ ก่อนที่สิปลูกข้าวเฮ็ดหยังแหน่
ปูเขาก็เฮ็ดเอาเขาลงน้ำก่อน
บ่
ให้มันเกิดจะเอาไปวาน
เอาเอาบัตรเอาไปหว่านไส
ไอ้วานสนามแล้ว
เอาบ่ไถบ่
เอารถไถมาไถไปสิ
โอ้
อืม
โอ้เอ้าทางนี้ครับพี่น้อง
ใหญ่ไม่ให้หน้าใส่วันมันกันเยอะ คือเขากินไว้ได้พี่ใหญ่
โอ้ทางนี้นั่งฟิงแดดอยู่ครับ
เมื่อว่าพี่ใหญ่ เอาก็เดี๋ยวจะเอาไปกินกัน ซื้อเดี๋ยวเมื่อวานกินก็จะเอาเมื่อวานมา เฮ็ดกินกันบ่ คันว่าหาเงินได้บ่โอ้ไหวแล้วพี่ใหญ่เขาอยู่เก็บยา จะปวดหัวอะไรอย่าง
เอ้า อยู่ปอใดเอาเด้
เศรษฐกิจก็ห่างหมดแล้ว
ม. สองครับ
อยู่มสอง
ครับ
เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่โคกเที่ยงครับ
บ้านโคกเที่ยง
ครับ
โอ
เฮ้ยเอากันอยู่
้ บ้านโคกเที่ยง เดี๋ยวมีมีถึงมหกอยู่บ่
เราจะห่างเฉย
บ่มีครับ
ไม่ยัง
จบแค่มสาม
เขาเองแค่
ครับผม
มสามเดี๋ยวไปต่อไสบัดนี้
บ่ต่อครับ
บ้านก็ทนเอาด้วย
ฮะ
บ่ต่อครับ
บ่เรียนต่อบ่
ครับ
คือบ่เรียนต่อ
ที่ว่า
ผมอยากอยู่เรือนครับ
ฮะ
ผมอยากอยู่เรือน
อยากอยู่เรือน
ครับผม
แล้วคือเป็นจั่งซั้น พ่อบ่ให้เรียนบ่จั่งใด
ผมอยากอยู่เรือนเองครับ
ฮะ
ผมอยากอยู่เรือน
อยากอยู่เรือน
ครับผม
ห่วยมาสร้างว่า
นอนเรือน
<laughs> เลยสิเรียนจบแค่มสาม
ครับผม
โอ้ บ่อยากต่อให้จบมหกบ่
บ่ครับ
ให้จบมหกก่อน จั่งยังจั่งมาอยู่เรือน สิสิเฮ็ดหยังอยู่เรือนวางโครงการไว้นี่
นอนครับ
โอ้ อยากมาอยู่เรือนอยากมานอน
ครับผม
โอ้บ่อยากเรียนหนังสือแล้ว
ครับ
โอ้ยมาสร้างว่า โอ้ เออ ชื่อชื่อหยังนี่
มัทธิวครับ
ชื่อมัทธิว นามสกุลหยัง
ตอนค่ำครับ
อ๋อจันทร์คำ ความใฝ่ฝัน
บ่ บ่รู้ครับผม
ใหญ่ขึ้นอยากเป็นหยัง
ผมลืมคิดครับผม
ฮะ
ผมลืม อั่น ใหญ่ขึ้นหยัง ผมลืมเบิดแล้วครับ
ลืมหมดแล้ว
ครับผม
ห่วยเป็นซั่นโอ้ยกินข้าวแล้วบ่นี่
ยังครับ
คือบ่กินคือบ่กินข้าว
บ่รู้ครับ
อ่านหนังสือออกอยู่บ่ไปเรียนหนังสือดิฮะ
บ่ครับ
หนังสือก็อ่านบ่ออก
ครับ
ห่วยอีหลีนะ
อีครับ
เอามาเบิ่งดูคืออ่านหนังสือบอกมาอ่านให้ฟังกันนี่อ่านอันนี้ให้ฟังกันนี่คืออ่านหนังสือบอกเป็นจังไดอ่านบอกเลยบ่อ่านบอกตัวเลยบ่
ครับผม
อีหลีนะ
ออกจากกอากา
ฮะ
ออก กอากาครับผม
อ่านหนังสือบอกอีหลีนะเอาบอกเป็นเน้น
ออกอยู่ ครับผม
ขึ้นตรงมสองเลยอ่านหนังสือบอกเลยคือเป็นซั่น
ผม อือ บ่ใส่ใจครับผม
เอาสิเดี๋ยวเอาหนังสือมาเปิดให้อ่านเนาะมามาเดี๋ยวฟังเนาะมันเป็นจังไดเอาเนี่ย
กระเป๋าผมมันว่างเปล่าครับ
ฮะ
ว่างเปล่าครับ
อิหยังว่างเปล่า
มีแต่โทรศัพท์เท่านั้น
อ่านหนังสือบอกอีหลีนะ
ครับผม
กระเป๋าก็ว่างเปล่า
ครับ
ห้วยไปไปไปเฮ็ดหยังโรงเรียนเขาเฮ็ดหยังในครูสอนหยังในแต่ละมื้อ
ครูก็เพิ่นสอน อั่น วิทย์ครับผม
แต่บ่เข้าใจบ่ข้างใน
บ่เข้าใจครับ
ฮะหนังสือก็บ่ไป
อยู่โรงเรียนครับ
อ๋ออยู่โรงเรียนโอ้อ่านบ่ออกอีหลีบ่
ครับ
โอ้เอาเอาพี่น้องครับอ่านหนังสือบอกนั่นคือคือเป็นจังซั่นมึงรู้คืออ่านมันมันยากบ่อ่านหนังสือนี่ยังไงเป็นไง
ผม ผม อั่น มันยากครับ
ยากบ่แล้วแต่ละมื้อไปโรงเรียนไปเฮ็ดหยังนี่
โรงเรียนบ่ครับ ก็เปลี่ยน หาความรู้เบิ่งครับผม
อ๋อไปตกลงได้ไปเรียนบ่นี่ตกลงได้ไปอยู่บ่หรือว่าไปโดดเรียน
ไปเรียนอยู่ครับ
หาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนา
ครับผม
อ่านหนังสือบ่บ่พอโตอีเนี่ยอันนี้อ่านบางไหนนี่นี่อ่านบางไหนมาอ่านนี่ทางหลังพอตัวนี้อ่านบางไหนนี่อ่านบางไหนนี่อ่านบางไหน
มี อัน อันนั้นแต่บางตัวครับผม
อ๋อเหรอ
แต่ตัวตัวอ่านบ่ได้
ตั้งแต่ข้างบนนี่อ่านบ่ได้บ่
ครับผม
เอ้า อะไรอีหยังเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเอานี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่อ่านว่ายังไงตัวนี้
บ่รู้ครับ
อ่านบอกอีนะ
ครับผม
เอาท้องดี เป็นยังไงท้องดีคือลูกคืออ่านหนังสือบอกนี่ยังไง เอาเกิดยังไงล่ะครับพี่น้อง โอ้เอาเอาเอา บอกอีนะ
ครับ
โอ้ย สร้างเป็น มันยากปะขึ้นใดคือคือขึ้นใดคือคืออ่านบ่ได้ เรียนเรียนมาตั้งหลายปีเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่ป หกตอนนี้มสองแล้ว อ่านหนังสือบอก
ครับ
โอ้ เอาพี่น้องครับ จะสิว่าจังไดผมก็ได้เอา สัมพ่ออยากกลับไปอยู่บ้านเนาะไม่อยากเรียนหนังสือ อ่านหนังสือบอกนะครับ อ่ะบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ร้านครับ
ครับผม
อ่านหนังสือบอกผมนะ จะสิว่าจังใด นะครับอันนี้ก็ น้องเมียครับพ่อเลี้ยงเดียวนะครับ นะลูกชายเพิ่น นะครับ เมียป้าเมียถิ่มแต่หึงแล้วท้องดีนี่ก็ได้ เลี้ยงลูกมา ลูกชายเพิ่นก็มักเที่ยวเลย นะ แต่ว่าอ่านหนังสือบอกนะ ไปเรียนจังไดอ่านหนังสือบอกก็ยังงงอยู่ นะครับ จักสิว่าจังได
ยาย อ่านเบิด ลาบเนื้อเบิดได้แล้วต้มมันว่า
ไปไปฮอดโรงเรียนเด้อเอา
ครับผม
ผ่านไป โอ้อย่าไปแวะกลางทางสงสัยบ่ไปโรงเรียนถึงจะมาอ่านหนังสือบอกนี่ ปั่นจักรยานไปโรงเรียนครับ เป็นในท้องดีเขามานั่งกันสิ
เมาแน่
ฮะ
เมาแน่นิดนึง
เมาอ่ะเอามาขึ้นเมาอ่ะมาขึ้น โอ้ โอ้
แค่ยังไง
เออ
เมื่อย
กินเหล้าเมาบ่มาขึ้นนี่
เมาอยู่
โอ้เหล้าขาว
ยามเช้าก็เป็นเมื่อย
สิงเหล้าขาวครับ
ยามเช้าเป็นเมื่อย
โอ้สั่งเป็น
เช้าหมดเป็นเที่ย
อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง มันบ่ซวงครับกินเหล้าบ่เช้านี่คืนนี้ฮะ เหล้าขาวนะ เอานี่ครับบรรยากาศยามเช้า ท้ายบรรยากาศ บ้านพ่อเฒ่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ โอ้หลานเราอ่านหนังสือบอกเนาะ ลูกชายลูกชายทวี ลูกชายทองดี
กินน้ำมันหมด
จักสิว่าจังไดนะครับพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ ครอบครัวก็จังซี่อะเนาะ พ่อเลี้ยงเดี่ยว
เออได้ได้ได้เครียดนะ
นะครับ อาชีพก็เพิ่นก็รับจ้างรับบายทั่วไปแล้วมีไผจ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ไปเฮ็ดนะครับทองดี นะลูกชายก็ ไปเรียนหนังสือแต่ว่าอ่านหนังสือบ่ออกเนาะ
ได้ที่กินกินน้ำมัน
จักสิว่าจังได <laughs> เออ พู้นปั่นจักรยานไปโรงเรียนอยู่ จังนั้นไปฮอดโรงเรียนบ่บ่ไปฮอดโรงเรียนดอกอะ จังว่าอ่านหนังสือบ่ออกตอนเรียนอยู่ฮอดมสองอะเด้ยังอ่านหนังสือบ่ออกเนาะ จักสิสอนจั่งใดผมก็ได้ โอ้ยอ่านภาษาไทยจักหน่อยไปเรียนตั้งหลายปีไอ้อ่านออกเขียนได้ก็ยังไคอยู่นะเมื่อกี้ให้อ่านหนังพออ่านว่าจั่งใดก็อ่านบ่ออกเลย อันนี้เรื่องจริงนี่นี่นี่เรื่องจริงนะ ไปเรียนให้อ่านบ่ออก เมื่อกี้ทวีก็ เป็นพิเศษครับเป็นผู้ป่วยจิตเวชนะ เนี่ย ยังเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็รักษานะรักษาอยู่ ที่ผมถามว่าเป็นชาวนายังอาชีพยังชาวนาชาวนา <coughs> นี่ก็จิตเวชนะครับ เป็นผู้ป่วยด้านสติปัญญานะ ก็นี่ฮะย่างไปย่างมานี่แหละ เอาบรรยากาศยามเช้าพี่น้องทักทายสู่สุขคนนะนะ วันนี้ก็ จะนะ เดินทางนะก็จะเดินทางไปนู่นแหละเข้ากรุงเทพนะ หาหม่องขายของต่อไปนะครับ กับอาชีพค้าขายเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่